โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องของ Mr.Kanun Gamer ด้วยนะครับทุกคนนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าหูฟังหนึ่งตัวนะครับ ที่อยู่ในกระแสณเวลานี้นะเพื่อนมีชื่อว่าเจ้าตัว juzear defiant นะครับเพื่อน Defense หรือ Defy นี่แหละอ่านไม่ออกนะฮะทุกคนหูฟังตัวนี้ครับเป็นหูฟังที่ถูกพูดถูกกล่าวพูดถึงพอสมควรณระยะเวลานี้นะทุกคนเป็นการ collab ระหว่าง ทางอะไรก็ไม่รู้ครับกับทาง juzear นะทุกคนก็จะเป็นหูทาง juzear ใช้มีน้ำหนักทั้งหมด หกจุดหนึ่ง กรัมนะครับ ข้างละข้างละประมาณ สอง กรัม สาม กรัมหน่อยๆนะทุกคน ใช้ทั้งหมด สามสิบสอง โอห์มนะทุกคน แล้วก็เรื่องของเดซิเบลอะไรพวกนี้ผมคงไม่ลงรายละเอียดเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้แล้วก็หูฟังเป็นแบบ <coughs> ใช้สายสอง pin ศูนย์จุดเจ็ดแปด นั้นเพื่อนแล้วก็มีสายที่แถมมาให้นะครับ เป็นสายแบบ สายแบบอ๋อเขาเรียกว่าสาย สาย สายสายสายอะไรวะ สาย แกะเรื่อยๆกันนะเดี๋ยวเขานึกออกเองอะเออเขามีเขียนกราฟข้างหลังให้ด้วยครับว่าโทนว่าโทนเสียงประมาณไหนครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าโทนย่านแหลม มาย่านโทนเสียงกลางนี่คืออยู่ใน V V shape ที่ดีที่สวยนะครับเพื่อนแล้วก็ ย่าน โทนเสียงเบสก็ มีอยู่ในย่านที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยเสียงแหลมก็อยู่ในจุดที่ดีคุ้มค่ากับราคานะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้จะเป็นการการรีวิวก่อนการแกะกล่องนะทุกคนแล้วก็หลังจากที่ฟังโทนเสียงคู่กับเจ้า ฟีโอนะครับหลังจากที่ฟังแล้วผมจะมาบอกเพื่อนนะครับว่าเสียงเป็นประมาณไหนนะครับอ่ะ โอเค juzear defiant สายเป็นแบบคริสตัล คริสตัลทองแดงนะทุกคน หก เอ็น นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวแกะกล่องดูครับผมได้ราคาประมาณ สองพัน กว่าบาททุกคน หูฟังตัวนี้เป็นหูฟังที่คุ้มค่าในย่านราคาหนึ่งร้อยเหรียญนะครับเพื่อนๆก็ สอง สามพัน หนึ่ง ห้า สี่ ห้าพันเนี่ยผมว่ามีแค่ไม่กี่ตัวตอนนี้ที่สู้เจ้าตัวนี้ได้นะครับก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวมุน Moondrop นะครับ Area Moondrop Area สองเนี่ยก็คือยังพอสู้ตัวนี้ได้อยู่นะทุกคนนอกเหนือจากนั้นคือตอนนี้ยังไม่มีหูฟังตัวไหนที่เป็นกระแสนะเวลานี้นะเพื่อนแกะกล่องออกมาครับ <coughs> ว้าว เขาทำ packaging มาคล้ายๆกับทำคล้ายๆจากเจ้าตัวไอ้นี่ของผมเลยตัว อ่า ตัวที่ชื่อว่า อะไรวะ <laughs> อ่า อ่าซาวซาวเอียวอลุ่มเอสนะครับกล่องได้ให้มาเป็นเคสหนังนะเพื่อนดูดีพอสมควรเลยครับด้านในดูว่ามีอะไรให้มาบ้างครับ มีจุกหรือเปล่าอู้ว้าว มีจุกสำรองครับแล้วก็มี แปลงเป็นหัว balance สี่จุดสี่นะเพื่อน ก็เป็นเดี๋ยวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์หมดแล้วนะครับทุกคนก็ใช้งานง่ายครับก็แค่เสียบอะแดปเตอร์เข้าไปแปลงนะทุกคนจุกที่ให้มามีทั้งจุกโฟม จุกซิลิโคน ซิลิคอนซิลิโคนเหลวแล้วก็มีซิลิโคนจุกยางธรรมดาเนี่ยทุกคนค่อนข้างที่จะใส่ใจพอสมควรนะเพื่อนอ่ะ แต่ผมก็ใช้จุกเสริมอยู่ดีนะผมไม่ได้ใช้จุกที่เขาให้มาหูฟังที่เขาให้มาครับเขาจะอ๋อใส่จุกมาให้แล้วด้วยครับทุกคน juzear ครับ <coughs> Defense นะเพื่อน ก็ทำการแกะเจ้าตัว อันนี้ออก ตัว ที่เขาซีลมาครับเพื่อนเพราะว่าตรงนี้เขาซีลมาเพื่อกันให้มันกันเป็นรอยเกี่ยวกับพวกรอยขนแมวอะไรพวกนี้นะครับเพื่อน เขียนมาเลยครับด้านด้านซ้ายด้านขวานะทุกคนจะเห็นนะครับนี่อ่า แล้วก็ท่อส่งเสียงท่อส่งจะมีขนาดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะผมว่าใครที่หูไม่ใหญ่มากน่าจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องไปเล่นหูฟังที่ราคา budget สูงกว่านี้นะทุกคนคือในราคา สามพัน นะมันมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวที่มันคุ้มทุนนะเพื่อน <coughs> เพราะงั้นก็ลองดูในราคานี้ก่อนนะทุกคนจริงๆมี ไอ อี เอ็ม อีกมากมายครับที่ ราคาตอบโจทย์ในแต่ละงบแต่ละด้านนะทุกคน เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงโทนเสียงด้วยนะทุกคนเดี๋ยวขอแกะเจ้าตัวซีลที่เขา
คุณเคยไหมเจอปัญหา Windows หมดอายุ ไม่สามารถใช้งานได้ ซื้อของแท้ผ่านร้านค้าไอทีก็ราคาแสนแพง จะซื้อผ่านร้านค้าออนไลน์ก็กลัวโดนโกง วันนี้เราขอเสนอคีแฟนร้านค้าไอทีออนไลน์ ที่จะทำให้คุณสามารถเข้าถึง Windows ลิขสิทธิ์แท้ในราคาประหยัดพร้อมส่วนลดอีกมากมาย อีกทั้งยังมีสินค้าโปรแกรมแท้อีกมากมาย อาทิเช่น Microsoft Office โปรแกรมสแกนไวรัส คีย์เกมแท้ราคาถูก และโปรแกรม Utility ต่างๆ ที่ควรมีในคอมพิวเตอร์ของคุณ วันนี้เรามีโค้ดส่วนลดพิเศษสำหรับ Windows แท้และโปรแกรม Microsoft Office ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมแล้วที่จะให้คุณเข้าไปสัมผัสถึงของแท้ลิขสิทธิ์โปรดีๆอีกเพียบ คลิกที่ปักหมุดได้เลยครับผม
ห่อหุ้มออกมาก่อน ว้าว สีจะออกแนวคล้ายๆกับเจ้าตัว B B B P V P B G V P Butterfly นะเพื่อนคล้ายๆกันเลย สายทำเป็นสายถักออกมาได้ หก เอ็น ที่สวยสวยมากเลยนะผมว่าถ้าเป็นสายที่ซื้อนี่น่าจะราคาพอสมควรเลยถ้าเป็นสายแบบเนี้ย เพราะแค่สายก็คุ้มแล้วอ่ะอืมคนที่ชอบคนที่ชอบสะสมสายนะถามว่าสายมีผลกับเสียงไหมผมก็ตอบยากนะครับทุกคนบางคนก็บอกมีผลบางคนก็บอกไม่มีผลนะครับผมขอเป็นคนกลางที่บอกว่า มันก็แล้วแต่จริตของเพื่อนแล้วกันเนาะถามว่าผมมีสายอัปเกรดไหมผมมีนะครับทุกคนของ อ่ายี่ห้ออะไรวะจำชื่อไม่ได้นะครับก็เป็นยี่ห้อดังอยู่ยี่ห้อนึงนี่แหละลองซื้อมาราคาประมาณร้อยดอลนะครับร้อยเหรียญนะครับ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวผมจะมา test sound sound test กันนะทุกคนแล้วก็ มาบอกกันนะว่าเพลงแนวเป็นสไตล์ไหนทุกคนโอ้เขามีแถมอะไรมาด้วยไม่รู้ครับ เป็นเหมือนแม่เหล็กนะครับเพื่อน นี่ครับ ของ juzear ดี นะครับร้านไทยก็มีจำหน่ายนะครับแล้วก็มีผ้า แถมมานะครับทุกคนร้านไทยก็โฮลี่ไซน์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดมีจำหน่ายนะครับทุกคนราคาก็อยู่ สามสี่ พันประมาณนี้ครับทุกคน ส่วนร้านจีนก็ราคาจะถูกลงมาหน่อยนึงแลกกับการที่ประกัน ไม่มีประกันเนาะก็ต้องยอมเสี่ยงไปครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวชุดที่ผมจะใช้ test นะครับทุกคนก็จะเป็น <coughs> ฟีโอ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับ จะมา test กัน วันนี้แล้วก็ จุกที่จะใช้นะครับทุกคนจะเป็นจุกของ ทางสะทางสะสั่งทางสะไข่แอดวานซ์ เอียทิปนะครับบายบาย วายโบไซส์ เอ็ม นะครับทุกคนตัวนี้เป็นจุกที่ จุกที่ ยูทูบเบอร์หลายท่านแนะนำมานะครับทุกคนจากต่างประเทศนะครับเพื่อนจุกจะเป็นสีออก ของทางสุกนะครับดูจะเป็นจะเป็นจุกที่ค่อนข้างมีท่อที่ใหญ่แล้วก็มีความตื้นพอสมควรเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูครับทุกคน จุกตัวนี้เอามาใส่กับ Sound Ear Volume S แล้วเสียงดีขึ้นมากทุกคนมิติกว้างขึ้นเยอะเลยนะเพื่อนนี่ครับจุกก็จะเป็นจุก เป็นเหมือนซิลิโคนยางแบบนี้นะครับเหมือนแล้วจะมีความความสูงของท่อต่ำมากแต่จะมีรูขยายที่ค่อนข้างจะใหญ่นะทุกคน ใส่ได้แทบทุกไซส์ครับเพื่อนจุกตัวนี้ครับเผื่อใครจะไปลองซื้อนะฮะจุกหนึ่งตกคู่หรือจุกข้างละประมาณร้อยสองร้อยนะครับทุกคนก็ไม่ก็ไม่ถูกนะถ้าเทียบกับพวก Spinfit V Spinfit V ร้อยอะไรพวกเนี้ยก็ ก็ราคาใกล้เคียงเลยครับแต่ว่ามันก็ต้องแล้วแต่ความชอบเลยเนาะนะแต่ผมต้องตั้งใจใส่ก่อนก่อนที่จะโม้ไว้มากกว่านี้นะเพื่อนเพราะว่า มัน <coughs> ไอ้เจ้าท่อนำเสียงของเขามันใหญ่พอสมควรนะทุกคนแล้วเขาไม่มีท่อนำเสียงมาเปลี่ยนให้นะครับเพื่อนๆ ผมสิ่งที่ผมเปลี่ยนอย่างเดียวจะเปลี่ยนอย่างจะเปลี่ยนอยู่สองอย่างเนาะก็จะมี จุกยางนะครับผมจะใส่จุกที่ผมชอบนะครับแล้วก็ อีกจุกอีกสิ่งที่ผมจะเปลี่ยนก็คือ เจ้าตัวสาย ผมจะไม่ต่อสาย สามจุดห้า หัวแจ็คนะครับเนี่ย ผมจะไม่ต่อแจ็ค สามจุดห้า นะผมจะต่อ สี่จุดสี่ balance นะทุกคนเพื่อให้เขาขับกำลังออกมาให้เต็มที่ที่สุดนะครับบนเจ้าตัว FiiO เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ดี เอ พี ตัว ดี เอ พี ตัวนี้นะครับเพื่อนๆตัว ดี เอ พี ตัวนี้ก็ราคาลงมานะครับทุกคนจากตอนแรกหมื่นกว่าบาทเหลือตอนนี้อยู่ เจ็ดแปดพัน นะครับในร้านไทยนะร้านไทยด้วยนะตอนแรกร้านไทยขึ้นใน หมื่นหกพัน ครับตอนนี้ผมเห็นอยู่ประมาณ แปดพัน เก้าพัน นะครับก็ถือว่าราคา ดีพอสมควรเลยครับเพื่อน วิธีใส่จุกก็ไม่มีอะไรครับก็ยัดๆลงไปแค่นั้นเองนะเพื่อน นี่ครับจะเห็นนะว่าอ่ะอันนึง <laughs> จุกมันปิ้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะมีข้อสังเกตดูว่าจุกของทางสุตัวเนี้ยมันมีความที่จะมีความตื้นพอสมควรนะ ใครที่ชอบมิติกว้างๆสไตล์ soundstage กว้างๆเนี่ย ผมว่าจุกตัวนี้เป็นจุกที่ค่อนข้างจะดีนะเพราะว่าท่อนำเสียงเขาใหญ่มากครับนี่เป็นไงเพื่อนเห็นไหม ใหญ่มากนะถือว่ากว้างมาก ถ้าเทียบกับเบอร์ท่อนำเสียงเดี๋ยวผมขอดูดูไซส์ของท่อนำเสียงเขาก่อนว่าไซส์เท่าไหร่นะครับ <coughs> แต่เชื่ออยู่ว่ามันใหญ่มันใหญ่พอสมควรเลยนะเพื่อนอันนี้เก็บไปก่อน เพราะว่าผมไม่ได้ใช้จุกสำรองจุกสำรองผมเยอะมากนะครับทุกคนใครอยากได้จุกสำรองก็ลองทักมาบอกได้ครับเพื่อนผมเดี๋ยวผมส่งไปผมไปแจกแล้วกันผมมีเยอะมากหลายยี่ห้อหลายตัวมากที่เขาแถมมานะครับทุกคนเพราะว่า <laughs> ซื้อหูฟังทีนึงเขาก็เดี๋ยวสมัยนี้เขาแถมจุกเยอะนะจุกหูฟังนะพวกเนี้ย <coughs> นะครับ ก็ในนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแต่ผมชอบเคสเขานะเป็นเคสหนังครับสวยดี ค่อนข้างที่จะดูดีเลย สายเนี่ยโคตรสวยเลย หก เอ็น ทำให้ผมนึกถึงสายของพวกฮาคุไกเลย อืมฮาคุไกตัว ตัว อ่าตัวตัวอะไรวะตัวยูนิคอร์นอ่ะเออสีคล้ายกันเลยครับเพื่อนๆสีแบบ feel เดียวกันเป๊ะๆเลยนะ ใช่เลย นี่ครับในกล่องเดี๋ยวปิดไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะเปิดสเปคด้านหลังดูอีกแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวเราไป test เสียงนะครับเพื่อน test เสียงก็มันจะเป็นจริตส่วนตัวผมนะ ผมจะบอกได้แค่ว่าเสียงจะมาประมาณโทนไหนแนวไหนนะครับเพื่อนจะก็คงตอบไม่ได้ว่าเอ้ย มันจะเป็นแบบนี้ตลอดไปหรือเปล่าไม่อาจจะไม่ใช่นะมันผมจะบอกในความส่วนตัวที่ผมรู้แล้วกันครับว่าเออเสียงมันออกมาประมาณนี้นะครับ อืมแล้วก็ได้ประมาณนี้ คือเสียงที่ เอาจริงอ่ะมันต้อง burn ด้วยเว้ยเออแต่ว่าผมคงไม่มีเวลา burn ทันนะผมชอบสัมผัสแรกของเสียงนะทุกคนอ่ะ หูฟัง juzear ครับ ขนาดท่อไม่ได้บอกมานะครับ มีบอก interface สอง pin ศูนย์จุดเจ็ดแปด driver เป็นขนาด หนึ่ง ดี ดี ครับ แล้วก็ balance สามตัวครับ ก็ driver ทั้งหมดรวม สี่ ตัว อ่ะ ลืมบอกหัวข้อสำคัญไปได้ยังไง เออ per size ครับ ข้างละ หกจุดหนึ่ง กรัม ก็ถือว่าหนักอยู่ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ ก็ถือว่าพอสมควรนะครับเพื่อน เดี๋ยวไปฟังครับ juzear defiant กับ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กับ อ่ะ ลืมลืมลืม ก่อนจะก่อนจะไปถึงตอนนั้น เปลี่ยนนี่ครับ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้จุก เดี๋ยวนี้วิธีการเปลี่ยน อะแดปเตอร์ อ่า เจ้าตัวอะแดปเตอร์ไม่ยากนะครับเพื่อน ก็แค่หมุนถอดแล้วก็ดึงออกมาตรงๆนะครับ แต่ว่าเวลาใส่ อยากให้เพื่อนดูดีๆนะครับ มันจะมีเงี้ยงอยู่ มันจะมีเงี้ยงอยู่ เงี้ยงจะเป็นขีดด้านบนอยู่ด้านหนึ่ง ใส่ให้ตรงนะครับ แล้วมันจะเข้าง่าย ถ้าใส่ผิดมันจะยัดไม่เข้านะครับ แล้วเสียงจะออกมาเพี้ยนผมเคยแล้ว เพราะงั้นก็ระวังได้นะครับเพื่อนๆ อ่ะ นี่ครับ ขออนุญาตใส่เข้าไปตรงหรือเปล่าวะ ผมชอบนะ หูฟังที่ถอดที่แถม แถมอะแดปเตอร์เดี๋ยวนี้มา ผมรู้สึกว่าเขาเขาร่วมสมัยดีอะเออ แล้วก็ยัดเข้าไปครับ แล้วก็หมุนล็อก แค่นี้เองง่ายๆครับ เปลี่ยนจาก สามจุดห้า ให้เป็น สี่จุดสี่ เป็น balance แล้ว <laughs> นี่คือ balance แล้ว เออ แล้วก็เนี่ยครับ ท่อนำเสียงเป็น สองจุดห้า นี่เขาทำแบบงอซิลิโคนไว้เนี่ยครับทุกคน โอเค เดี๋ยวไปสรุปกันครับว่าเป็นไง โอเคครับเพื่อนๆ หลังจากที่ผมไปทำการรีวิวมาเรียบร้อยแล้วทุกคน เพลงก็ส่วนใหญ่เพลงที่ผมฟังจะเป็นแนวเพลงของ เพลงต่างชาตินะครับ ฟังผ่านทีดาวนะครับทุกคน ก็จะเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่ามันสามารถ ดันตัว bitrate ออกมาได้สูงที่สุดแล้วทุกคนก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ถึง เก้าหมื่น หรือแสนเก้าอะไรประมาณนี้ทุกคน หนึ่งร้อยเก้าสิบ เค คือน้ำเบือนก็โดยรวมแล้วหูฟังตัวนี้ครับโทนเสียงครับ อันนี้คือต้องบอกก่อนนะครับว่าผมใส่จุกยาง ตัวเดิมตัวอื่นด้วยนะ เหมือนไม่ได้ใส่จุกยางที่เป็นตัวสต็อกนะครับเพื่อนอาจจะทำให้เสียงที่ฟังออกมาอาจจะไม่ตรงกับเพื่อนๆได้นะครับ แต่ว่าผมโดยรวมนะผมส่วนตัวนะผมชอบนะ เป็นหูฟังอันหนึ่งตัวที่เจ้า juzear defiant นะครับ หูฟังหนึ่งตัวที่ฟังเพลงได้สนุก เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างที่จะดีครับทุกคน มีจุดที่ตำหนิเล็กน้อยนะทุกคนขอพูดบนองค์รวมกันแล้วนะครับ จุดสองเสียงแหลมครับมาได้ดีเลยเก็บรายละเอียดเสียงเสียงใสเสียงกริบเลยครับอยู่ที่ต้องอยู่ที่ไฟล์ที่เขาอัดมาด้วยนะว่าไฟล์อัดมาดีแค่ไหนนะทุกคนแต่ว่าเสียงโดยรวมคือเสียงใสเก็บรายละเอียดได้ดีครับเบสมีมวลที่ใหญ่พอสมควรใหญ่มากนะทุกคนใช้คำว่ามันใหญ่มากนะครับเก็บตัวช้าเก็บตัวปานกลางนะครับไม่ได้เก็บตัวเร็วมากนะเพื่อนแล้วก็เจ้าตัว ย่านเสียงกลางเนี่ยคือถือว่าเป็นจุดเด่นเขาเลย ผมมองว่าเสียงนักร้องเนี่ยมาได้ค่อนข้างที่จะแบบ พุ่งโดดและเด่นเด่นมากๆทุกคนเสียงนักร้องเด่นมากครับ คือถ้าไปเทียบกับหูฟังที่ผมมีอยู่นะ ก็จะเป็นเจ้าตัว Soft Ear Volume S นะครับทุกคน ตัวนั้นก็เป็นหูฟังที่เสียงนักร้องเด่นตัวนี้เด่นไม่แพ้กันเลยครับทุกคน คือผมมองว่าหูฟังตัวนี้ในงบ สามพัน น่ะมันสามารถไปตีหูฟังราคา หกพัน ถึง แปดพัน ได้เลย คือกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่ามันมามันเขาทำได้ดีอ่ะเอาจริงๆนะซื้อมา สองพัน ทุกคนแค่สายที่เขาให้มาผมมองว่าสายก็หลัก สองสามพัน แล้วว่าถ้าไปซื้อแยก อืมตัวหูฟังนี้ตีแบบตีราคาแบบถ้วนๆนะนะพันกว่าบาทเองแถมได้ตัว balance driver balance สามตัว driver ดี เอ หนึ่งตัวครับทุกคนจำนวน driver ไม่ได้หมายความว่าหูฟังจะเสียงดีเสมอไปนะครับ อยู่ที่การจูนนะครับเพื่อนๆแล้วก็ driver balance ครับจะมีแค่สองเจ้านะครับที่ ให้กราฟให้โทนเสียงที่ออกมาดูดีครับทุกคนเดี๋ยววันไหนผมจะมาลงรายละเอียดเรื่อง driver แล้วกันนะเพื่อนแต่บอกบอกโดยรวมก่อนคือต้องบอกบอกเขาบอกว่าจริงๆแล้วหูฟังที่ราคาแพงอะ driver ก็เยอะเป็นเรื่องปกติทุกคนอยู่แล้วคือเขามี driver หลายตัวจูนเสียงมาให้มีหลายโทนเสียงหลายมิติหลากหลายแนวหลากหลายความละเอียดที่ถ้าหูฟังราคาหนึ่งหมื่น up ขึ้นไปครับทุกคน มันจะแยกเลยว่าเพื่อนชอบฟังเพลงแบบไหน ชอบฟังเพลงร็อกแนว vocal แนว อี ดี เอ็ม แนวป๊อปแนวอินดี้อะไรเงี้ยนะคือมันจะแยกโทนเสียงมาเลย ส่วนตัวผมให้หูฟังตัวนี้มาในแนวของเสียงของนักร้องที่เด่นเด่นมากๆครับเพื่อนแล้วก็มีความหวานแบบ <laughs> โคตรหวานผมฟังแล้วหวานมากเด่นร้องเสียงนักร้องหวานหวานเจี๊ยบเลยทุกคน คือ เรียกว่าถ้าให้คะแนนนะถ้าแบบ by taste นะผมจะคิดว่าหูฟังตัวนี้ราคาประมาณหกถึงเจ็ดพันจริงๆครับ น่าจะไปแข่งกับเจ้าตัวตระกูลอ๋อดูดูนู่หรืออะไรเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วจำชื่อรุ่นไม่ได้แล้ว แต่ว่าจะจะมีอยู่ประมาณ หกเจ็ด driver นี่แหละ แต่ว่าผมมองว่า balance driver สามตัวที่เขาให้มาเนี่ยจูนมาโคตรดีแล้วเพื่อนๆก็สำหรับรีวิวก็จะประมาณนี้ครับทุกคน อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ ก็เนี่ยครับทุกคนคือ stock set ที่ผมใช้นะครับ จะเป็นเจ้า เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อ่า เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เอ๊ะหรือว่า เจ ยี่สิบเอ็ด วะ M หรือ J วะผมลืม เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ครับเพื่อนแล้วก็สายสต็อกนะครับ ที่เขาให้มาเป็นแบบ หก เอ็น นะครับคริสตัลคริสตัลนะครับ ทุกคนแล้วก็จะเป็นจุกที่เป็นไม่ใช่จุกสต็อกนะครับ จุกของทันสุนะเพื่อนจุกตัวนี้ครับ ให้รายละเอียดเสียงมิติที่กว้างขึ้นนะครับทุกคนก็อันนี้ผมคิดว่ามิติน่าจะหายไปเวทีเวทีก็จะหายพอสมควรอ่ะถ้าถอดจุกนี้ไปใส่จุกสต็อกนะ อืม ก็โดยรวมทำออกมาได้ดูดีมากครับเพื่อนๆแล้วก็ ผมชอบการออกแบบเขานะ มันดูแบบเกินราคา เออ มันเป็นจุก มันเป็นหูฟังที่ไม่ใช่ไม่ใช่material ที่เป็นโลหะนะ แต่เป็นเป็นพลาสติกนี่แหละ แต่มันดูมันดูพรีเมียมอ่ะ เออเขาดูแบบ ดูเก็บรายละเอียดดูเก็บงานได้ดีทุกคน แล้วก็สายผมผมชมสายมาก สายสวยมากครับเพื่อน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวในวันนี้ครับ ใครที่มีคำถามก็สามารถทิ้งไว้ได้นะคนเดี๋ยวผมมาไล่ตอบนะครับ อ่า หูฟังตัวนี้เด่นมากกับเพลงของแนวบรูโนมาผมบอกนะแบบนี้แล้วกันนะ โคตรเด่นเด่นมาก ผมลองสลับไปฟังแนวร็อกไป เอ ซี ดี ซี ไปซิชิโอมาน ก็ยังไม่ยังเฉยๆนะ มันหวานมันมันกลมกล่อมมันฟังสนุกเลย แต่ว่า มันจะเด่นมากๆในเพลงของแนวแนวนักร้อง vocal อ่ะเออยิ่งเพลงนักร้องหวานๆนะอู้หวานเจี๊ยบแล้วเพื่อนประมาณนี้ทุกคนสำหรับการรีวิวครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ทุกคนสวัสดี